คุยซิว่าไงมั่ง
ได้เวลานอนแล้วนะลูก Good night นะลูกนะ ออกมารักป๊ามากๆนะลูกนะ
เอาใหม่ ไม่เอา
ทำไม
ให้รักหม่ามี
ทำไม รักป๊ามากๆนะลูก รู้ไหม อีกหกเดือนเราเจอกันนะลูกนะ แข็งแรงนะ ป๊าจะเปิดเพลงให้ฟังทุกวันนะลูกนะ ฟังโมซาร์ทนะลูก ตอนเด็กๆป๊าฟังแต่เพลงประสาทนะลูก แต่หนูฟังโมซาร์ทไปก่อนลูก นะ ออกมาแล้วค่อยฟังเพลงอื่นนะ อย่าเพิ่งเบื่อนะ คุณเน
เอาให้บอกว่าอะไรอีกหม่ามีแพ้
อะไรอ่ะ
หม่ามีแพ้ไง
อ๋อมันมีแพ้นะลูกนะ ไม่เป็นไรมันมีแพ้ไปเรื่อยๆลูก
อืม
<laughs> อะไรอ่ะ
พูดดีๆ
เอามาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ ให้มันมีหายแพ้นะลูกนะ พรุ่งนี้ตื่นปุ๊บ หายแพ้เลย นะป๊าป๊าจะเป็นทาสหม่ามีแล้วทุกวันนี้นะลูกนะ นะ พอแล้วนะลูก พักแล้ว ไม่ออกแข็งแรงแข็งแรงพออย่างเดียว ไม่ต้องให้หม่ามีเป็นอะไรละ Good night นะ อืม